แซนถึงเวลาต้องไปทำงานแล้วนะ
ฮะไฟไหม้
พวกเราต้องเผาสลบไปทำงานได้แล้ว
เฮ้อจุดตรูเออวันนี้โลกหมุนหรือไงฟะมันมีงานตอน8 โมงนะพับเอาเวลานอนตัวขึ้นมา
ฟรีถึงเวลาต้องไปโรงเรียนแล้วอ่ะ determination แต่มันไม่มีเรียนวันเสาร์ดีคะคุณพี่ ของนายเป็นอะไรไปกันเนี่ย ตอนเช้าจะสดใสเข้าไว้สิ
มันไม่มีอะไรหรอกนะ
ยังไงนะ นั่นน้องกูนี่หวะเด็กเปรตแรงพิษส่งเงินมาให้กูซะ เขาไม่มีหรอกนะ อย่าทำร้ายเขาเลย ไม่หยุดใช่ไหมงั้นต้องเจอ สุดยอดท่าไม้ตาย ไปเลยลูกพ่อ กินรองเท้าไม่ใช่เรื่องตลกฮะรองเท้าคุณจัง ลาชันกาล่าใต้ขาปบหมดด้วยนะ <laughs> แซนแฟนอ่านเหรอคลิก แม่จะโว้ย
ไงน้องชาย
เออ จริงดิ
พี่ใหญ่สุดยอดไปเลย
อย่าเถียงกันนี่ผัวฉันเองใครบอกสามีฉันต่างหาก
รู้สึกว่าฉันจะอ้วกแล้วล่ะ
ผัวฉันขยันแต่
เพร